ดูงานยามบ่ายนิดนึงนะวันนี้วันที่5ทะเลใส่เรียบร้อยแล้วรอหม้อน้ำอย่างเดียวนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่ รายละเอียดใส่เรียบร้อยหมดแล้วระบบลมใส่เรียบร้อยพเลทยกใส่เรียบร้อยนะ นี่นะ ใส่เรียบร้อยแล้วระบบลมก็เดินขึ้นให้เรียบร้อยคือกระเช้านะ ถ้าพเลทมันใส่ได้ที่เดิมผมก็ใส่ให้นะแต่ถ้า ใส่ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ นะมีสองอย่าง ใส่หมดแล้วคันนี้เจ้ากระซีซูเปอร์เกตนะ นี่เครื่องอยู่นี่ เครื่องเก่าเขานะเครื่องเก่าเป็น 6N70 หัวซูเปอร์เกต แรงไม่พอเดี๋ยวเจอคันนี้ E3C บ้าพลังแน่นอน นะ แรงแน่วันนี้ก็ถอยทับแล้วเก็บของ รอหม้อน้ำมาวันพรุ่งนี้หม้อน้ำมากี่โมงครับ5 โมงวันนี้ใช่ไหม5 โมงวันนี้พรุ่งนี้ได้ใส่หม้อน้ำนะเดี๋ยวดูว่า เสร็จไม่เสร็จเผากลางใส่เรียบร้อย เหลือหม้อน้ำอย่างเดียวกับหัวครอบแล้วก็ใส่สายข้างหน้าแค่นี้เองนะอย่างอื่นไม่มีอะไร รอชมฝากไว้ด้วยวัยรุ่นปูน